เออ สวัสดีค่ะ ยายจาไมก้า พาม่วนสุภาพตาทองข้ามากวนอีโปมมาเบิงไห้น้ำเด้อจ้าหลานพามาจ้า ไปหาคนได้เลยจะสิได้บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยหา ฝนมันตก <laughs> ไม่หวยบ่มีหวยจ้า
เลย
ปิดตู้ ยายก็มาจังซี่แหละยายต้องใส่เสียมา หลานพามาทุกคนมาได้ บ่มีหลานเขาจะไม่เฮือนเลยพี่น้องเอ้ย เราก็สาวๆจังเลย
ไม่ได้ แล้ว
เดี๋ยวมาที่ล่ะ
แน่
เอาตกตกใส่เจ้า เป็นไงบ่เจ้า
นี่ตืบยืน
ยายคนอันนี้อุ้ยจะได้ฝนสิตกพี่น้องเอ้ย กลุ่มมันกลุ่มฝนสิตก แม่นบ่เนาะยายหวย ไผ ให้มันออกไปเลยสิ หืม ไปจกบุก่อนเอ้ย ยาย <laughs> เดี๋ยวปนหนึ่งเก้าดอกพี่น้องเอ้ย นี่มุนเมิดบอพี่น้อง สู้ สู้ สู้เยี่ยม <laughs> รักนะจุ๊บจุ๊บ ไป มาคนมองเขาถอนมันออก ก็บ่ใครมีเนาะ เขาอันนี้คนเมิดเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องคนเมิดนี่สิได้ปน เอาได้ดอกนี้ บรรยากาศ ได้งามมากอะเกือบเต็มที่เลย รักษาสุขภาพ หนึ่งลิตร ถึงละถึงละ ตัวนี้มีปีกไหมลิบ นี่ ปีกก็หลกปีกก็ โอ้โหตัวไหนด้วยพี่น้อง ได้สามตัวแล้ว จ้า
พี่น้องนะ โอ้
โอมเลิกเลยพี่น้องเด้อ ฝนมันตก
ฝนตกก็ยัง
อือ จ้ากับยายปนในกันพ่อได้ปนก็เอาดอกพี่น้องเอ้ยมื้อแรง
อืม ยังได้ นะ ไม่ได้
ได้แล้วตัวหนึ่ง
คนห้องเล็กว่า
นี่ เยี่ยมสู้เยี่ยม
โอ้ย จังไดจัง
ให้พ่อ
อยู่ลึกเลยน้อยๆนึง บ่ใหญ่
ทายไปบ่
โอ้ยมีเงาพี่น้องตัวบักใหญ่เลย
จักสิได้พ่อปนมาได้พ่อปนดอกพี่น้องเอ้ยเนี่ยเบิ่ง ผ่ามันกลุ่มมันปนเอามันอันนี้หมด หยาดมันบ่ไปบ่ทัน หยาดไปบ่ทันอันนี้หยาดฝนไหลพี่น้อง เบิ่งมันกลุ่ม จ้าทางไหนเช้า นี่เห็นผมบ่ ว่าเห็นผมกับบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ทาง อันนี้ทางสวนใหญ่ นี่เนี่ยทาง อันนี้ ทางให้ใหญ่ ไอ้เห็นตัวห้อยหยังเสีย ห้อยไก่สิ นี่บ่หมูกุจีก็เอาพี่น้อง อันไปทางไหนหมูกุจี ตื่มกัน มาเจ้ามามาเร็วๆ มากวนมากวน ได้กุจีก็เอาพี่น้อง ไหน ไหนจุจี จุจีมันเขาปลาหมดบ่ บ่ ไหนมันมีอยู่นี่ ไหน นะ นี่แน่อยู่นี่เท่านี่เอาไปปนเชียวกับอันนี้ มามามา
มาคนเอาคนเอา
ลูกนี่
อื
อืม
ไหน
นี่โอ้ยนี่หูมัน
คนบ่เห็นหูมันน่ะ ไหน
นี่
นี่หูมันไหน
บ่มีหูเลยเขาได้
น่ะ น่ะ มันสิแม่นขวยจุดจีบ่ได้นี่
นี่ โอ้แม่คุยจุจีเลยนี่
แต่คอยเชียร์กันยังมันบ่เห็นน่ะ คนเอาฝั่งนี้น่ะ คอยเชียร์จนเมื่อย น่ะ
นี่ผมมีคนไปสั่นแล้วพ่อเดี๋ยวปนเสาเอ้ย
น่ะ มันออกไปเหมือนบอกว่าฝนตก
เนาะมันถือฝนไหม
น่ะ
จังได้ก็เอา พอได้ปน ใส่กระอีโปม หากินยากที่น้องพี่น้องเอ้ย
จักหูอีปูมจักขวยอีปูมจักน่ะ พอกีตาร์ ตัวบ่ใหญ่ ตัวน้อยๆขวยทอได้ไดนี่
คนมันเป็นเหมือนเนาะ
อืม
หาหยากหาชาติจะบุ
จงไว้แต่น้องมัน
ไม่บ่เท่า
เออ
ทำบึงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพ่อปนมานี่
พอจนขานั่นแหละ
นี่ พี่น้องเอ้ยเนี่ยบึง หาจาก ชั่วโมงหนึ่งล่ะ มากดดิโปมจบเพียงเพียงแค่นี้เลยค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สู้เยี่ยมรักนะจุ๊บจุ๊บอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ากบตะไคร้น้ำจ้า <laughs> บ๊ายบาย